ด้วยความยาว 20 เมตร ซึ่งยาวกว่ารถพ่วง ชายคนหนึ่งเอื้อมมือไปลูบสิ่งมีชีวิตนี้ตั้งแต่จมูกถึงหาง เขาต้องใช้เวลาถึง 20 วินาทีในการเดินลูบไปตามความยาวที่น่าสะพรึงนี้ ลองคิดดูเกือบครึ่งนาทีเลยนะ แถมมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานในการใช้มือลูบอะไรบางอย่างด้วยหัวใจที่เต้นรัวโดยมีดวงตาสีดำวาวจ้องมาเหมือนกับคุณเป็นเศษชิ้นเนื้อเล็กๆของมัน แน่นอนว่าเขาเดินช้ากว่าปกติเล็กน้อย หัวใจของเขาเต้นรัวในอก ฟันของมันใหญ่เท่ากับมือของเขา และขากรรไกรขนาดใหญ่เหล่านั้นก็เรียงรายอยู่ หากคุณยืนในปากของมัน คุณจะต้องให้เพื่อนมายืนบนไหล่ถึงจะแตะเพดานปากของมันได้เลยล่ะ นี่คือสัตว์เลี้ยงของเขา ซึ่งก็เหมือนปลาทองแต่ใหญ่กว่าหน่อย มันคือเม็กกาโลดอน ทึ่งเลยละสิ ฉลามยักษ์สร้างความหวาดกลัวให้กับมหาสมุทรเมื่อ 20 ล้านปีก่อน สัตว์ร้ายหนัก 60 ตันตัวนี้ครองน่านน้ำอุ่นของโลกนานถึง 13 ล้านปี แม้บางคนจะเชื่อว่าเม็กยังอาศัยอยู่ในที่ที่ห่างไกลและลึกที่สุดของมหาสมุทรก็ตาม คุณสนใจฉลามโบราณมาตลอด จึงเป็นเหตุผลที่คุณกลายเป็นนักล่าฟอสซิล และเงินก็ดีด้วย ฟันขนาดใหญ่ 7 นิ้วพวกนี้สามารถทำเงินได้หลายพันดอลลาร์เลยล่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ คุณได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อค้นหาสิ่งเหล่านี้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมาก เมื่อเร็วๆนี้เพื่อนเก่าของคุณได้เล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับเมืองเล็กๆให้ฟังว่า มีคนในเหมืองท้องถิ่นค้นพบฟันทั้งหมดของเม็กกาโลดอน เพื่อนคุณบอกว่าข่าวยังไม่สะพัดออกไป คุณเลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่นก่อนที่เหล่านักสะสมฟอสซิลคนอื่นๆจะรู้เรื่องนี้เข้า คุณใช้เวลาทั้งวันค้นหาตามแม่น้ำลำธาร รวมถึงขุดตามชายฝั่งและค้นหาบนพื้นดิน คุณมองหาพื้นที่ก่อสร้างใหม่รอบๆเมือง และนั่นคือเมื่อคุณได้เจอกับกลุ่มคนงาน คุณจึงถามว่าพวกเขาหรือคนอื่นๆในเมืองพบเห็นฟอสซิลหรือฟันขนาดใหญ่จากการขุดค้นหรือไม่ ไม่เนาะไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลย หนึ่งในพวกเขาตอบด้วยความงงงวย คุณเรียกแท็กซี่กลับโรงแรมด้วยความผิดหวัง และเมื่อคนขับหยุดรถตอนไฟแดง คุณก็สังเกตเห็นรถบรรทุกหลายคันขับผ่านหน้าไป ข้อความบนรถเขียนไว้ว่า เนื้อที่ดีที่สุดในประเทศ บางทีนี่อาจจะเป็นการจัดส่งสินค้าใหม่ให้ร้านขายของท้องถิ่นก็ได้ แต่คุณกลับสังเกตเห็นพวกเขาหยุดตรงถนนส่วนตัวที่อยู่ห่างออกไป ตรงนั้นมีบ้านที่เหมือนคฤหาสน์พื้นที่ทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยรั้วสูง ประตูเหล็กขนาดใหญ่ถูกเปิดออกและรถบรรทุกก็เลี้ยวเข้าไป เมื่อไฟเขียวคนขับแท็กซี่ก็ออกรถ เขาชำเลืองมองคุณผ่านกระจกมองหลังและตอบในสิ่งที่คุณสงสัยแต่ไม่ได้ถาม นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญอาศัยอยู่ที่นั่นน่ะ นิสัยเขาแปลกๆ ไม่ค่อยเห็นเขาออกมาหรอก สัญชาตญาณบอกให้คุณอยู่ในเมืองต่ออีกสักหน่อยเพราะมันมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ บ้านขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัย บางทีเขาอาจจะพบฟันทั้งหมดของเม็กกาโลดอนอย่างที่เพื่อนคุณเล่าหรือเปล่า ดูๆแล้วเขาต้องเจอฟอสซิลโครงกระดูกทั้งตัวแน่ๆ เขาซ่อนอะไรไว้ข้างในกันนะ คืนนั้นคุณกระสับกระส่ายและนอนไม่หลับ และด้วยความอยากรู้สุดๆทำให้คุณออกไปยังบ้านของนักวิทยาศาสตร์กลางดึก คุณแค่อยากเห็น ด้วยตาของคุณเองให้ได้ ยิ่งเข้าใกล้รั้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นและดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากเหล็กหรือไทเทเนียมนะชายคนนี้ต้องซ่อนอะไรบางอย่างไว้แน่ๆคุณเดินไปตามกำแพงไปยังสวนหลังบ้านคุณได้ยินเสียงบางอย่างที่เหมือนกับเครื่องจักรหรือปั๊มดังมาจากอีกฟากหนึ่ง เขาอาจจะมีอ่างน้ำร้อนยักษ์ที่ใส่เม็ดเงินล้านอยู่ในนั้นก็ได้คุณคิดขำๆในหัว สิ่งก่อสร้างนั้นสูงเกินกว่าที่จะปีนได้แต่คุณสังเกตเห็นต้นไม้ใกล้ๆจึงปีนมันคุณจับกำแพงอย่างระมัดระวังคุณใช้สองมือจับไว้แน่นและขาทั้งสองข้างก็ห้อยไปอีกฝั่งคุณคลายนิ้วออกและฟึบโอ้ยลงได้ไม่สวยเท่าไหร่แต่คุณก็เข้ามาได้แล้ว คุณหมุนตัวและตอนนั้นเองที่คุณเห็นสระน้ำทรงกลมมหึมาที่มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลแสงไฟใต้น้ำก็แทบจะไม่ช่วยทำให้มองเห็นอะไรใต้น้ำเลยเพราะมันลึกมาก คุณเข้าใกล้ขอบสระเพื่อชะโงกมองแต่อุ๊บเพราะพื้นเปียกทำให้คุณลื่นและตกลงไปในน้ำคุณลืมตาขึ้นและรู้สึกว่าอยู่ใต้น้ำสระน้ำยิ่งใหญ่ขึ้นมากไปอีกแต่แล้วคุณก็เห็นเงามืดอยู่ไกลๆมันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและเพียงแค่เสี้ยววิคุณก็เห็นรูปร่างมันชัดเจนขึ้นครีบตาและขากรรไกรฟันแหลมคมที่เรียงกันเป็นแถวกำลังเข้ามาหาคุณคุณกลัวจนตัวแข็งทื่อ มีมือมาคว้าคอเสื้อของคุณและดึงขึ้นจากน้ำกรามของสัตว์ประหลาดที่งับลงมาอยู่ห่างจากหน้าคุณเพียงไม่กี่นิ้วนักวิทยาศาสตร์ช่วยชีวิตคุณไว้คุณช็อกไปหลายนาทีพร้อมไอและพักหายใจไปด้วยคุณมองไปที่ชายคนนั้นแล้วพูดว่า มันยังมีชีวิตอยู่เหรอ เป็นไปไม่ได้ใช่มันคือเม็กเขาพูดอย่างใจเย็นเขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมสีเทาแซมเทาเข้มตาของเขาดูอ่อนล้าแต่ฉายแววฉลาดน่าแปลกที่เขาไม่ถามถึงการบุกรุกแต่กลับสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากเขาจึงเล่าให้คุณฟัง หลายปีก่อนเขาไปที่มหาสมุทรเพื่อทำวิจัยและเขาก็ได้พบกับฉลามที่บาดเจ็บสาหัสติดอวนจับปลาอยู่ มันจำเป็นต้องได้รับการรักษาเขาจึงนำมันกลับไปที่แลบและทำการผ่าตัด แต่ในระหว่างทำการรักษานักวิทยาศาสตร์ตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ฉลามธรรมดาแต่มันคือลูกเมกาโลดอนเขารู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นอิสระและไม่สามารถบอกใครได้ฉลามจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติอีกหากมีใครรู้เข้าดังนั้นเขาจึงเลี้ยงมันไว้แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเจ้าฉลามเด็กก็ตัวโตขึ้นจาก3เมตรเป็น6เมตรเป็น9เมตรและทวีคูณมากขึ้นไปอีกปัญหาแรกที่เขาเจอคือขนาดของสระน้ำฉลามมักเคลื่อนไหวอยู่เสมอดังนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือสระต้องเป็นรูปทรงกลมหากโลมาต้องการพื้นที่7 คูณ 7 เมตรและมันมีขนาดเป็น1 ใน 10 ของเมก สระนี้จะต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางอย่างน้อย70 คูณ 70 เมตรใช่แล้วแค่เกือบเท่าสนามฟุตบอลเองการประมาณการของคุณถูกต้องแล้วล่ะ และเพื่อสูบน้ำเข้าไปนักวิทยาศาสตร์ต้องสร้างบ้านใกล้ๆทะเลแต่เมืองริมทะเลมักแออัดและมีสายตาที่อยากรู้อยากเห็นมากเกินไปเขายิ้มเจ้าเล่ห์ให้คุณก่อนบอกว่าดังนั้นเขาจึงติดตั้งระบบน้ำที่ซับซ้อนสร้างไว้ใต้ดินมันยาวหลายกิโลเมตรมากพอที่จะทำให้เขาอาศัยอยู่ไกลออกไปได้และยังสามารถรับน้ำเค็ม4ล้านลิตรที่เขาต้องการเพื่อเติมสระว่ายน้ำได้ด้วย แต่ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการให้อาหาร เมื่อเม็กกาโลดอนเดินทางไปในทะเลทั่วโลก มันจะอาศัยอยู่กับปลาขนาดใหญ่ วาฬ หรือแม้แต่ฉลามตัวอื่นๆ และแถมถ้าคุณจะเลี้ยงเม็กกาโลดอนไว้ที่บ้าน คุณจะต้องใช้ทั้งเงินและเนื้อจำนวนมหาศาลประมาณ 1,100 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งเป็นขนาดของกระทิงตัวโตเต็มวัย จึงต้องมีการบรรทุกเนื้อมาส่งอยู่ตลอด เม็กกาโลดอนเป็นปลาที่ตื่นตัวมาก มันมักเคลื่อนไหวและล่าอยู่ตลอด และเพื่อไม่ทำให้มันเบื่อ นักวิทยาศาสตร์จึงแขวนเนื้อไว้กับหุ่นยนต์ปลาตัวใหญ่ เจ้าหุ่นยนต์นี้จะว่ายไปรอบๆสระและเม็กก็จะพยายามไล่จับมันตลอดเวลา มันจะทิ้งรอยฟันที่สังเกตเห็นได้ไว้บนโลหะ เมื่อหุ่นยนต์พังยับเยินจนได้ที่ นักวิทยาศาสตร์ก็เอามันออกมาจากสระก่อนที่จะนำไปซ่อม และเขาก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่ามันต้องกลับไปในที่ที่มันจากมา ฉันและครอบครัวเลี้ยงมันด้วยความรักประหนึ่งสัตว์เลี้ยงมาตลอด 15 ปี แต่ฉันก็ต้องปล่อยมันไป บางทีคุณจะช่วยฉันได้ไหม
มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการเตรียมการมากกว่า 3 สัปดาห์ คุณร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ใส่ฉลามลงไปในแท้งขนาดใหญ่ที่มีน้ำอยู่เต็ม และต้องใช้เครนเพื่อยกมันไปบรรทุกไว้บนเรือ จากนั้นคุณก็ขับเรือไกลออกไปจากชายฝั่ง ขณะที่เครนกำลังหย่อนมันลงไปในน้ำ นักวิทยาศาสตร์ได้ยื่นฟันขนาดใหญ่ของเม็กให้คุณ
นี่ รับไปสิ ขอบคุณที่ช่วยนะ
ดวงตาของเขาดูอ่อนไหวขณะที่กำลังมองมันว่ายน้ำจากไป แต่คราวนี้คุณตัดสินใจไม่ขายฟันของมัน เพราะมันคือของที่ระลึกเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำไงล่ะ